แก้ว
ก่อนที่จะปลูกสตรอเบอรี่เขาก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ เขาต้องไงนะฮะ เอาลายมันก่อนนะครับ นี่ฮะเขาจะเพาะต้นเล็กมันก่อนนะครับ เขาจะไม่ให้มันออกลูกนะฮะ เนี่ยสมมติว่ามันออกดอกอย่างนี้นะฮะเขาก็จะตัดทิ้งนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผมมาแปลงนี้นะฮะนี่เขาจะเพาะต้นกล้าไว้นะครับผม นี่นะครับ เยอะเลยนะครับนี่นะครับ กล้าทั้งนั้นเลยนะครับ น่าจะหลายแสนต้นอยู่นะฮะหลายแสนกล้าอยู่นะฮะ ตรงนี้ทั้งหมดนี่จะเป็นกล้ามันทั้งหมดเลยนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับ เยอะไม่เยอะนะครับผมนี่นะฮะ